ก็จะถอนออกแบบนี้นะครับ ถอนออกถอนหญ้าออก ก็จะถอนทั้งหมดถอนออกทั้งหมดเลยนะครับ10 ไร่ ถอนออกทั้งหมดเลย10 ไร่นะครับ ใช้มือคนนะครับถอนหญ้าออกให้หมด จะเป็นอย่างนี้ครับส่วนไหนที่มันว่างเราก็ซ่อมนะครับส่วนไหนที่มันว่างเราก็ซ่อม ดูลักษณะอาการฝนจะมาแล้วนะครับ ฝนน่าจะมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็จะถอนออกนะครับ คุณปิ๋มอยู่ฝั่งนู้นครับคุณปิ๋มอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้มันว่างเยอะเราต้องซ่อมนะครับ โอเคครับ เก็บกล้องก่อนเก็บกล้องก่อน เดี๋ยวฝนตก โอเคครับโอเค